เก่ง อ้าวถ่ายวิดีโอหลังเนี่ย
ถ่ายไปแล้ว
นี่นี่
มันไม่มีอะไรล็อกมือ เดี๋ยวหล่นในน้ำ
มายืนฝั่งนี้ไง ถ่ายให้เอาพี่นกพี่โจพี่โจให้นกเยอะๆลูก เออ <laughs> เรียกร้องเป็นนก เออ อ่ะโน่นโน่นมองนกมองนกให้นกอ่ะ เย่ให้นกด้วยมองมองโน่นไงนกเยอะแยะนั่นน่ะ นกมันได้กินแล้ว ไปไหนไปไหน
ไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไป เดี๋ยวก็จับตัวนะ
กลัว
ฮะ
มันมาแล้วน่ะ โอ้ยเดี๋ยวจะตกลงไปให้นกกินนะ
ไม่ตก ไม่ตกปล่อยมันเถอะ
โอ้ย เรากลัวไว้ก่อนนะ
เอาโยนให้นกโยนให้นก เออ
โยนโยนที่นี่มันเสียดายเก็บให้
เออ
<laughs> เดี๋ยวเอากระป๋องคืนให้เขาลูก กระป๋องเขา
เปื้อนมือไหมเนี่ยน่ะ
เปื้อนก็ช่างมันเช็ดเอามากระดาษเปียก อยู่ในรถเลย
นน
เอาไปเช็ดโอ้ย เอาเปื้อนมือ
<laughs>
เอาให้เอาให้เอาให้มาแล้วมาแล้ว เอานั่งเอาตั้งลงเอาโยนหย่อนหย่อนให้หย่อนให้ หย่อนให้มัน โอเคนี่ยายหวานให้ดู
เขารู้ได้ยังไงว่านกไอ้นี้มันจะต้องกินไก่ทอด
ไก่ทอด มาแล้วมาแล้ว เช็ดมือ โอ้ยเทแล้วโอ้ยกระป๋องไปคืนเขายายเอากระป๋องไปคืน
โอ้โหย